นี่คอนเทนต์เราจะมารีวิวรถนะครับนี่รถ เป็นรถ สีแดงครับผม ยี่ห้อจากญี่ปุ่น ดูบางโคยเขาก่อนครับ นี่เป็นรุ่น Unlimited ครับผม ซึ่งดัดแปลงมาจากขวดน้ำมันชนิดหนึ่งที่ หมดสภาพแล้วเรามาทำก็ บางได้นิดหน่อยครับผมที่เหลือเปื้อนหมด ดูล้อก็ ไม่มีจานเบรก สามารถใช้ตีนถูเอานะครับ แล้วก็ไฟหน้าเป็นกลมโตแบบซีนอนครับผมมีสองสีสองสไตล์ หน้ากากไม่มีนะหลุดหมดแล้ว ไฟหน้าเรือนไม้เป็นแบบ อนาล็อกครับผม ชี้แจง ด้วยการ เอามือหมุนด้านในนะถ้าได้จะเป็นอย่างนี้นะครับ สามารถขนขนปุ๋ยครับผม ขนปุ๋ยได้สอนสาวได้ครับผมนั่งได้สามารถนั่งได้ อาจสูงสุดเลยสิบคนก็ได้ครับผมอาจขึ้นไป ระบบเบรกเป็น ใช้ได้ครับผมระบบเบรกยังใช้ได้นะครับ เอ่อเนื่องจากน็อตไม่มีแล้วก็เป็นสาย cable tie จาก สหรัฐนะครับเพราะว่า สามารถจับเหล็กได้ครับผมเส้นนี้ทนทานมากครับผม ระบบเบรกเนี่ยอยู่ดีครับผม ท่อรุ่นนี้เป็น ท่อสั่งทำพิเศษครับผม เป็นท่อเดิมที่องศา ดูดีองศาจะไม่เหมือนกันนะ นี่ผม มาตรฐานของยี่ห้อหนึ่งครับผมนี่มาตรฐานมากในได้มอกด้วยนะ อย่างนี้มีมอกนะครับแต่ดูลำคอมันซะก่อนนี่ ขันน็อตยึดแน่นหนาครับผมนี่ คอท่อสวยงามใช้แป๊บเกียร์ดี นี่ดูน็อตพอซะก่อนครับผม นี่ เป็นแหวน จาก ฝาชนิดหนึ่งครับผม ก็น็อตอย่างเหลื่อมครับผมเหลื่อมมากเลย นี่ ระบบขาดยังดีครับผม คันสตาร์ทก็ เนี่ยช่วงนี้ก็ ดูสภาพครับผม ใช้งานมานานเหลือเกิน ระบบ จ่ายน้ำมันเป็นระบบคาร์บูเรเตอร์นะครับผมจ่ายน้ำมันเป็นคาร์บูเรเตอร์ บิดคันเร่งได้ หลายวิกว่าจะถึง ร้อยนี่ใช้เวลาหลายวิอยู่อ่าประมาณนี้ครับ สามารถขนปุ๋ยไปนานได้นะทุกคน นะสามารถสตาร์ทที่เดียวติดนะ แต่ถ้าไม่ติดก็ยันต่อไปเรื่อยครับผม